ครับก็ขอสวัสดีนะครับผู้เคารพทุกท่านนะครับ ครับสำหรับกลุ่ม หมู่สามนะครับ อ ของพ่อขันนะครับ งานที่ถนัดก็คือการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เกษตรผสมผสาน ทำน้ำหมักทำปุ๋ยหมัก และงานจักสานต่างๆนะครับ งานจักสานก็พอทำได้นะครับ สอง นางอ่อนเกิดกล้านะงานที่ถนัดก็คืองานเลี้ยงไหมนะครับ งานเลี้ยงไหมทอผ้า แล้วก็เลี้ยงหลานนะครับ นะครับสามนางชมเพื่อนครูมนตรีนะครับ นางชมเพื่อนครูมนตรีงานที่ถนัดก็งานปลูกหมอนเลี้ยงไหมทำนาปลูกข้าวปลูกพืชผักสวนครัว สี่นางทองยุ่นเดชโฮมงานที่ถนัดก็คืองานเย็บผ้านะครับ งานทำอาหารงานรับจ้างทั่วไปนะครับห้านางสุริฉายอยู่เย็น งานที่ถนัดก็คืองานทำอาหารตำน้ำพริกปลาทูนะครับ งานที่ชอบนะครับ ชอบการทำเกษตรนะครับสำหรับกลุ่มเมืองแกหมู่สามนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับขอสวัสดีครับ